สวัสดีครับอาจารย์ดร.สมชัยเจริญวรเกียรตินะครับวันนี้ก็จะมาสวัสดีวันคริสต์มาสวันนี้วันที่ 25 ธันวาคม 2564 แล้วก็จะมาสวัสดีปีใหม่ปีพ.ศ. 2565 ด้วย นะครับมีหลายๆคนถามมาว่าอาจารย์ปฏิทินวันดีปีหน้าออกหรือยัง อาจารย์ปฏิทินวันดีปีหน้าออกแล้วนะครับก็สามารถหาได้นะครับโดยการ search เข้าไปหาชื่อดร.สมชัย นะครับแล้วก็ search ต่อไปว่าเป็นปฏิทินวันดี 2565 สามารถเอาไปใช้นะครับในเรื่องของขึ้นปีใหม่ออกรถนะครับหรือว่าสมัครงานใหม่นะครับทำธุรกิจใหม่เซ็นสัญญา รวมถึงสามารถใช้ในการแต่งงานได้ด้วย อ่ะถ้าอย่างนั้นเราเข้าเรื่องของเราเลยมีคนถามอาจารย์ว่าปีหน้าเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นอาจารย์เคยบอกแล้วว่าปีพศที่ลงท้ายด้วย5เนี่ยจะเป็นธาตุน้ำ นะครับเพราะฉะนั้นปีพศ 2565 ก็จะเป็นปีธาตุน้ำแต่เป็นธาตุน้ำเล็ก นะครับธาตุน้ำเล็กถ้าปี 2566 ก็จะเป็นปีธาตุน้ำใหญ่เพราะฉะนั้นเรามาคุยกันเรื่องปีพศ 2565 ซึ่งเป็นปีธาตุน้ำเล็ก ธาตุน้ำเล็กก็คือน้ำตั้งแต่ตาน้ำทางน้ำร่องน้ำธารน้ำนะครับจนไปถึง ส่วนของที่เรียกว่า ลำคูลำคลองนะครับอันนี้ก็เรียกว่าธาตุน้ำเล็ก อ่ะเรามาคุยกัน สำหรับประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยเราเริ่มตั้งประเทศนะครับโดยที่ลงเสาหลักเมืองและบอกว่าตัวเองเป็นประเทศสยามเนี่ย ในวันที่ 21 เมษายน 2325 ซึ่งเป็นปีที่ลงท้ายด้วย 5 เหมือนกันก็เป็นธาตุน้ำน้อย แต่ประเทศไทยเนี่ยเป็นธาตุน้ำน้อยมากๆนะครับเป็นธาตุที่เรียกว่าทางน้ำนะครับเพราะฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ปี 65 น้ำประเทศไทยลงก็เป็นธาตุน้ำน้ำต่อน้ำก็จะมาประสานกันเพราะฉะนั้นมันจะเกิดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือประเทศไทยจะต้องแสดงศักยภาพแสดงความสามารถด้วยตัวเองมากขึ้นนะครับจากเดิมปีที่แล้วจำได้ไหม ปีพศ 2564 จะเป็นธาตุโลหะ เราได้รับความช่วยเหลือจากทั้งในประเทศเองจากประชาชนที่ให้ความร่วมมือและจากต่างประเทศที่เข้ามาช่วยเหลือ เห็นไหมมันก็สามารถที่จะผ่านไปได้ สำหรับปีนี้ก็ยังสามารถผ่านไปได้นะครับเพราะว่าเป็นปีที่ธาตุน้ำต่อธาตุน้ำแต่เราจะต้องช่วยเหลือตัวเองมากขึ้นแสดงความรู้ความสามารถแสดงศักยภาพในการบริหารจัดการเราก็จะสามารถผ่านไปได้ ประเทศไทยเองนะครับในปีหน้าเองธุรกิจที่จะดีนะครับก็จะเป็นธุรกิจทางด้านเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเพราะว่าน้ำเนี่ยมันคือสิ่งที่เข้าไปอยู่ในร่างกายเรา เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับทางด้านอาหารและบริการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะ ดำเนินต่อไปได้เป็นเรื่องของน้ำเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการบริการการท่องเที่ยวนะครับ โรงแรมจะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งนะธุรกิจทางด้านบริการทั้งหมดจะกลับมาดี นะครับรวมถึงธุรกิจที่ เอื้อต่อประชาชนก็อย่างเช่นธุรกิจทางด้านการเกษตรก็จะกลับมาดีเพราะอะไรเพราะธุรกิจการด้านการเกษตรเนี่ยเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับธาตุดิน นะครับดินก็จะซับน้ำได้ดี นะครับอสังหาถ้าเรามองภาพจะมีดีขึ้นบ้างก็เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาที่เป็น ทั้งบ้านเดี่ยวแล้วก็คอนโดมิเนียมจะค่อยๆกลับตัวมานิดนึงแต่ก็อาจจะไม่ดีทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้ประเทศไทยเราจะทำอย่างไรประเทศไทยเราเองนะครับในแต่ละเดือนเราก็จะผ่าน วิกฤตไปได้อย่างเช่นเดือนแรกเนี่ย มันก็จะมีความสำเร็จก็คือเดือนมกราคมจะมีความสำเร็จมากนะครับประเทศไทยจะเดินหน้าได้ดีนะครับปัญหาและอุปสรรคต่างๆจะถูกแก้ไขและก็วางแผนได้ดีมากๆแม้ว่าจะมีเรื่องด่วนเข้ามาเราก็ประเทศไทยก็จะสามารถผ่านไปได้เช่นเดียวกันเดือนกุมภาก็เหมือนกันเดือนกุมภานี่จะผ่านไปได้ดีกว่าเพราะอะไรเพราะว่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเข้ามา ผู้บริหารหรือว่าส่วนของรัฐบาลเองจะสามารถแก้ปัญหาได้แล้วก็สามารถวางแผนต่อไปในอนาคตได้ดีด้วยนะเพราะฉะนั้น เดือนกุมภาก็จะผ่านไปได้ดีกว่าเดือนมกราด้วยซ้ำไปถ้าวางแผนดีๆนะครับ ส่วนเดือนมีนาคมอันนี้เป็นเดือนที่จะประสบความสำเร็จจะได้รับความร่วมมือทั้งจากภายในประเทศและต่างประเทศทุกอย่างจะกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ได้รับความสำเร็จอย่างที่ไม่คาดคิดด้วยเพราะฉะนั้นเดือนมีนาคมเนี่ยให้มองเลยว่าสภาพรวมของประเทศจะดีขึ้นรวมทั้งเศรษฐกิจก็จะดีขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเล่นหุ้นนะครับค่อยๆแล้วก็เดือนมีนาเนี่ยหุ้นจะขึ้นค่อนข้างจะสูง นะครับเมษายนก็ ดีมากๆอีกเดือนหนึ่งจะเป็นเดือนที่ได้รับความช่วยเหลือได้รับการโอบอุ้มแม้ว่าจะเป็นเดือนที่มีวันหยุดเยอะ แต่ถ้าเทียบวันต่อวันแล้วในเดือนนี้เราจะได้รับความร่วมมือจากต่างประเทศเราจะมีโอกาสในการทำธุรกิจตลาดในต่างประเทศจะเปิดตัวขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องดูว่าเทรนด์ของตลาดจะไปทางด้านใดแต่อาจารย์การันตีได้เลยว่าไปทางด้านของเรื่องของอาหารและบริการเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ช่วยดูนิดนึงว่าเราจะสามารถเกื้อหนุนหรือให้การสนับสนุนเรื่องอาหารแล้วก็เรื่องบริการได้อย่างไรนะครับภาครัฐช่วยสนับสนุนให้นิดนึงนะครับก็จะดีมาก นะครับแล้วก็พอเดือน พฤษภาคมอันนี้ไม่ดีละเพราะฉะนั้นเดือนพฤษภาคมเนี่ย รัฐบาลหรือตัวประเทศจะเจอปัญหาใหญ่นะครับจะต้องแบกรับภาระต่างๆมากมายมีเรื่องที่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวมากมายเพราะฉะนั้นอันเนี้ยถ้าเราตัดสินใจดีๆทำดีๆนะครับคิดรอบคอบ อาจารย์อยากให้มีเขาเรียกว่าแผน B ด้วยซ้ำไปเดือนพฤษภาคมภาครัฐถ้าวางแผนแล้วก็มีแผน B ได้ก็จะสามารถที่จะแก้ปัญหานี้ได้ เดือนพฤษภาคมอาจจะเป็นเดือนที่มีการระบาดของโรคมากที่สุดนะครับแล้วก็อาจจะต้องใช้พละกำลังหรือการวางแผนที่ดีในการที่จะช่วยเหลือหรือวางแผนในการที่จะแก้ปัญหาให้นอกจากนี้เองเดือนพฤษภาคมเองอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ อุปสรรคทางด้านของธรรมชาติเข้ามานะครับอาจจะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาใหญ่มากหรืออาจจะมีฝนตกหนักมากจนน้ำท่วมโดยที่เราคิดไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่ง มิถุนายนนะครับ ก็จะกลับมาไม่ค่อยดีอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงแรกๆของสัปดาห์แต่หลังจากนั้นเองหลังจากวันที่3มานะครับเดือนมิถุนายนจะกลับกลายมาสิ่งที่เราได้วางแผนไว้ในเดือนพฤษภาคมจะกลับมาดีมากๆซึ่งพอกลับมาดีมากๆนี่ก็จะทำให้ ทุกอย่างมันเริ่มกลับมาลงตัวอีกครั้งหนึ่งพอเริ่มกลับมาลงตัวอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะดีมากนะครับแล้วก็เรื่องการลงทุนอันนี้เนี่ยรัฐบาลอาจจะต้องเตรียมเงินสักเยอะสักนิดนึงจะมีการลงทุนใหม่ๆเข้ามาให้ นะครับซึ่งเราจะต้องเลือกที่จะลงทุนให้ถูกอาจารย์เน้นนะครับลงทุนเนี่ยต้องเลือกที่จะช่วย คนกลุ่มใหญ่ๆให้ได้สักนิดหนึ่งก็จะดีนะครับสำหรับในเดือนมิถุนายนนะครับจะมีโอกาสดีและความสำเร็จเข้ามาสู่รัฐบาลซึ่งในช่วงนี้เองอาจจะต้องมีการเลือกตั้งหรือมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการปกครองนะครับโดยเฉพาะ มีเทรนด์ที่จะเปลี่ยนแปลงในเมืองใหญ่ๆที่จะมีการอาจจะมีการเลือกผู้แทนตัวใหม่ขึ้นมาหรือเลือกคนทำงานใหม่ขึ้นมานะครับซึ่งในเดือนมิถุนายนก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สำหรับเดือนกรกฎาคมนะครับกรกฎาคมเนี่ยก็จะเป็นเดือนของสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมีอะไรเกิดขึ้นมาในประเทศอย่างเร่งด่วนแล้วสิ่งที่ทำได้คือภาครัฐสามารถ ควบคุมและกำหนดสิ่งต่างๆได้ดีนะครับมันจะมีเรื่องให้เราต้องตัดสินใจเยอะมีเรื่องราวใหญ่โตมากมายแต่ว่าตัวรัฐบาลเองสามารถทำงานได้ดีแล้วก็สามารถแก้ปัญหาได้ดีรวมถึงได้รับความร่วมมือจากคนที่มีภายในประเทศและต่างประเทศด้วยนะก็จะสามารถผ่านปัญหาอุปสรรคได้ดีมากๆนะครับ สำหรับเดือน สิงหาคมเนี่ยก็จะเป็นเดือนที่ไม่ค่อยดีละ จะโดนเอาเปรียบนิดนึงในการทำธุรกิจหรือในการอาจจะเซ็นสัญญาต่างๆนะครับขอให้รอบคอบสักนิดนึงและที่สำคัญถ้าทำได้เลี่ยงที่จะไม่ทำการใหญ่ๆนะครับทำโปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับเพราะอะไรเพราะว่ามันมีเรื่องของความเสี่ยงมากมายนะครับรัฐบาลอาจจะต้องรอบคอบหรือไม่ ไม่ตัดสินใจอย่างเร็วเกินไปนะครับเพราะว่ามันจะมีปัญหาตามมาทีหลังแต่เดือนกันยายนเนี่ยกลับดีทำทุกอย่างได้เลยนะครับ มีโปรเจกต์มีอะไรเข้ามาเนี่ยไม่ต้องคิดเยอะรีบทำเลยนะครับเงินทองไหลมา มากมายจะมีคนมาช่วยเหลือและที่สำคัญที่สุดคนในประเทศก็จะได้ให้ความสำคัญแล้วก็ให้ เขาเรียกว่าให้การสนับสนุนที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนกันยายนจะเป็นเดือนที่ประเทศไทยเนี่ยเส้นกราฟไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองนะครับเรื่องของสังคมจะดีมากๆเป็นเดือนที่หลายๆเรื่องจะดีแล้วก็จะประสบความสำเร็จภาครัฐจะสามารถที่จะดำเนินการได้และหลังจากเดือนกันยาลงไปเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องระมัดระวังแล้วเพราะว่าพอเข้าเดือนตุลาคมเนี่ยจะมีข้อที่เราภาครัฐจะเสียเปรียบเยอะและทำงานผิดพลาด อาจจะต้องมีเรื่องของการแค่เข้าไปแก้ไขแต่ว่าก็สามารถแก้ไขได้ทันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนกันยา ดีเดือนตุลาไม่ค่อยดีตุลาและพฤศจิกาเนี่ยจะเป็นเดือนที่ภาครัฐจะปวดหัวที่สุดเพราะว่าอะไรเพราะว่าจะมีปัญหาเข้ามาเยอะมาก นะครับเพราะฉะนั้นพอเรามองภาพนี้เราจึงเห็นได้ว่าเราไม่ควรจะทำเรื่องใหญ่ๆในเดือน ตุลาและพฤศจิกาแต่พอกลับมาเดือนธันวาจะกลับมาดีขึ้น สิ่งที่เราได้ทำไว้ในเดือน ตุลาและพฤศจิกาซึ่งเราได้ ทำไว้แล้วอาจจะยังไม่สำเร็จทีดีทีเดียวจะมาสำเร็จในเดือนธันวาคมเพราะฉะนั้นเดือนธันวาจะเป็นเดือนที่ดีสำหรับภาครัฐนะครับแล้วก็เราก็สามารถที่จะดำเนินกิจการต่างๆได้ในปีหน้าแล้วภาพรวมของประเทศไทยจะเป็น สิ่งที่ดีนะครับสามารถที่จะดำเนินกิจการต่างๆได้อย่างมีประโยชน์และสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือสามารถดำเนินการแล้วสำเร็จได้ด้วยในปีหน้าเองภาครัฐจะได้รับความร่วมมือจากคนในประเทศรวมถึงได้รับความช่วยเหลือจากต่างประเทศด้วยเพราะฉะนั้นในปีหน้าเองภาพรวมของประเทศไทยจะดีขึ้นและหวังว่าภาครัฐเองนะครับจะสามารถสร้างสิ่งต่างๆประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็สามารถสร้างสิ่งต่างๆให้เข้ามาตอบสนองความต้องการของประชาชนได้และหวังว่าในปีหน้าจะเป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ